การที่เราชอบใครสักคนหนึ่งนะคะ แล้วเราอยากที่จะเข้าไปอยู่ในชีวิตเขา อยากให้เขาชอบเรา อยากที่จะให้เขาหันมาสนใจพูดคุยกับคุณเนี่ย เราจะทำยังไง เคล็ดลับอย่างหนึ่งค่ะ ที่จะทำให้คนแปลกหน้าสักคนเนี่ยหันกลับมาสนใจเรานะคะ โดยการสร้าง rapport ค่ะ rapport ตัวนี้แปลตรงตัวเลยก็คือการสร้างสัมพันธ์ การสร้างสัมพันธ์ที่ดีทำยังไงให้เขาเนี่ยอยากที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ ทำยังไงให้เขาเปิดที่จะให้คุณเข้าไปในชีวิตของเขา วันนี้เรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ เคล็ดลับที่วันนี้เราจะนำมาบอกกันนะคะ ก็คือเคล็ดลับการทำที่จะทำยังไงให้เขาเนี่ยหันกลับมาชอบเรานะคะ ซึ่งสำหรับนะคะคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้ใหม่ๆ หรือกับคนที่เข้ามานานแล้ว แล้วคุณยังไม่เจอใครที่ใช่สักที ทำไมเขายังไม่กลับมาสนใจเราสักที ซึ่งในกรณีที่คุณนะคะมีหน้าตาเป็นอาวุธแล้ว คุณสามารถดึงดูดให้เขาเข้ามาทักทายคุณได้แล้วทำยังไงถึงจะสานสัมพันธ์นี้ต่อไปได้ ทำยังไงให้เขาอยากที่จะรู้จักคุณมากขึ้นได้นะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีเคล็ดลับตัวนี้ค่ะที่คุณจะสามารถนำไปใช้ได้อย่างง่ายๆเลย เพียงแต่คุณทำความเข้าใจกับมันสักนิดนึงแล้วนำไปฝึกใช้สักหน่อยหนึ่งนะคะ คุณก็จะสามารถเข้าไปครองใจใครสักคนได้ง่ายๆ ซึ่งเอาจริงๆวิชาเนี้ยนะคะ ตอนที่สมัยเรียนเนี่ยมันเป็นการเรียนบริหารแล้วเราจะต้องเรียนหลักสูตรเนี่ยเพื่อที่จะต้องเข้าใจทุกคนนะคะ ทั้งลูกค้าเอ่ยทั้งผู้ร่วมงานเอ่ยนะคะ เราจะต้องรู้นะคะ มีจิตวิทยาในการที่จะดูคนให้เป็นนะคะ ซึ่งแน่นอนเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตรักเราได้ด้วยค่ะนะ แล้วสิ่งที่คุณจะต้องทำนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องทำเลยคือ ถ้าคุณอยากได้ความสัมพันธ์ที่ดี ถ้าคุณอยากให้เขากลับมาสนใจคุณชอบคุณมากขึ้นกว่านี้ ข้อแรกเลยค่ะ คุณจะต้องสามารถเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาได้ เอาชีวิตของเราเนี่ยเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขา โดยการยังไงอ่ะ เราจะมีวิธีการยังไงที่เราจะทำให้เราเนี่ยเข้าไปอยู่ในชีวิตประจำวันของเขาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เราเนี่ยได้ทักทายกันทุกๆวันนะคะ ทำให้มันเป็นกิจวัตรประจำวัน ทำให้เขารู้สึกว่ามีเราเข้าไปในชีวิตเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ ด้วยการพูดจานี่แหละค่ะ โดยการพูดจาการไม่ว่าจะเป็นการเรียกชื่อของเขานะคะ เรียกชื่อของเขาไม่ว่าจะเป็นชื่ออะไรก็ได้ ที่คุณตั้งให้กันตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ สำหรับคนที่นะคะ ยอมรับว่าเป็นแฟนกันแล้วหรืออะไรเนี่ยคุณอาจจะมีสรรพนามเป็น darling เป็นที่รักนะคะหรือเป็นหมูอ้วนหรือเป็นอะไรก็ได้เฉพาะเจาะจงที่คุณเรียกแต่เขานะคะเขาหรือเธอแค่นั้นนะคะเจ้าการที่เขาจะเปิดประตูให้เราเข้าไปอยู่ในชีวิตของเขาได้เนี่ยเราจะทำยังไงเราจะต้องสร้างความเหมือนก่อนค่ะข้อนี้คือสิ่งสำคัญนะคะสร้างความเหมือนดูว่าเรากับเขาเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันไม่ว่าจะเป็นความชอบนะคะความชอบมีความชอบอะไรที่คล้ายกันหรือเปล่ามีบุคลิกอะไรที่คล้ายๆกันหรือเปล่านะคะคือการที่บางครั้งเนี่ยผู้ชายคนนั้นนะเขาเป็นคนที่คุณจะต้องดูด้วยว่าลักษณะการพูดจาของเขาเนี่ย มันเป็นยังไงถ้าเกิดเขาเป็นคนซีเรียสจริงจังกับชีวิตมากมายแล้วก็ไม่ได้อยากพูดเล่นอะไรกับคุณมากแต่คุณไปทำตัวง้องแง้งอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่ได้สนใจคุณเท่าที่ควรคุณจะต้องเรียนรู้ค่ะว่าคู่สนทนาของคุณเนี่ยเป็นยังไงนะคะเขามีความชอบอะไรเรื่องราวในอดีตเขาเป็นยังไงนะคะอย่างเช่นในกรณีที่ถ้าสมมติว่าเขามีลูกติดนะคะเขามีลูกติดลูกติดเขายังเล็กอยู่ลูกติดเขามีปัญหาเอาเราดูซิว่าไอ้ลูกของเราเนี่ยมันมีปัญหาด้วยหรือเปล่าแล้วเราใช้วิธีการจัดการลูกเรายังไงเราหาตรงจุดเนี้ยค่ะไอหาความเหมือนที่มันคล้ายกันเอาตรงเนี้ยค่ะมาพูดเอามันมาเป็นจุดเชื่อมให้ได้เชื่อมต่อในความเหมือนของคุณให้ได้นะคะหรือว่าบุคลิกในการพูดคุยนะคะถ้าเกิดเขาเป็นคนที่ชอบคุยเรื่องสนุกสนุกเฮฮาไม่ซีเรียสแต่คุณเป็นคนซีเรียสอะไรแบบนี้บางทีมันก็ไม่สามารถที่จะ ไปกันต่อได้อย่าง smooth นะคะนะคุณจะต้องหาจุดใดจุดหนึ่งค่ะหาความเหมือนค่ะไม่ว่าจะเป็นการชอบกีฬาเหมือนกันชอบทำอาหารเหมือนกันชอบอะไรคล้ายๆกันนั่นเองนะคะคุณจะสามารถเข้าไปเจาะลึกทำให้เขารู้สึกสนใจที่จะพูดคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นค่ะต่อไปเลยค่ะสิ่งสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือรอยยิ้มค่ะรอยยิ้มที่จากจริงใจจากใจนี่แหละค่ะมันจะทำให้คู่สนทนาของคุณเนี่ยรับรู้ถึงความเป็นมิตรน่าเข้าหา นะคะถ้าคุณเป็นคนที่ยิ้มยากนะคะให้ฝึกยิ้มบ่อยๆค่ะฝึกยิ้มออกมาจากใจฝึกยิ้มออกในกระจกอะค่ะวิธีการนะคะให้คุณจินตนาการค่ะว่านะคะ คุณกำลังมีความสุขบางคนคือเอาจริงๆบางคนยิ้มไม่เป็นคือมีเพื่อนๆนะคะส่งรูปถ่ายเข้ามาให้พี่ท้อดูแล้วก็บอกว่าตัวเองอะยิ้มไม่เป็นค่ะแล้วพี่ท้อเห็นแล้วว่ามันจริงๆคือบางคนเนี่ยด้วยความที่คุณเป็นคนยิ้มยากนะคะเวลายิ้มออกมาเนี่ยมันก็จะเฝื่อนๆแล้วมันก็ยิ้มออกมาไม่ได้ออกมาจากทางตานะคะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องฝึกยิ้มในกระจกค่ะฝึกยิ้มในกระจกให้แล้วก็เวลาคุณยิ้มเนี่ย ให้คุณในใจคุณคิดค่ะว่าคุณกำลังยิ้มให้กับคู่รักของคุณให้กับแฟนของคุณหรือให้คิดถึงเรื่องดีๆไม่ว่าจะเป็นความสุขจากลูกของคุณนะคะหรืออะไรก็ได้ที่มันมีความสุขนึกถึงอะไรก็ได้ที่มันมีความสุขพอมันยิ้มออกมาแล้วมันจะออกมาจากทางตานะคะคือมันออกยิ้มออกมาจากใจนั่นเองนะคะคู่สนทนาจะรับรู้ได้ไอการที่เรายิ้มแบบนี้เฉยๆกับการที่เรายิ้มออกมาจากใจมันจะแตกต่างกันนะคะคือ ความสุขอะมันจะออกมาจากทางสายตามากกว่าทาง คือบางทีอะเรายิ้มแค่อย่างเงี้ย ตาเราแข็ง ตาเราแข็งค่ะ ผู้รับฟังเนี่ยเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลยกับรอยยิ้มของคุณนะคะ แต่ถ้าคุณนึกในใจถึงความสุข เห็นไหมมันแตกต่างกัน แตกต่างกัน พอในใจเรามีความสุขนะคะ ใจเรานึกถึงเรื่องดีๆนะคะ มันจะออกมาจากทางสายตาค่ะ นี่แหละค่ะคือเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยนะคะ กับรอยยิ้มนะคะ ไปฝึกค่ะ ฝึกยิ้มให้กับทุกคนในชีวิตประจำวันน่ะ หรือคุณจะนั่งรถเมล์คุณจะขับรถไปทำงานหรืออะไรเนี่ย ยิ้มให้กับตัวเองอากาศดีจังเลย ฝึกยิ้มนะ ฝึกคิดอะไรดีๆในใจเนี่ย รอยยิ้มมันจะออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะคะ แล้วก็ข้อต่อไปค่ะ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เราจะต้องสบตาคู่สนทนาระหว่างพูดนะคะ ระหว่างที่เราฟัง ระหว่างที่เราพูด เราจะต้องสบตา นะคะ จะเกิดอะไรขึ้น <laughs> ถ้าเกิดว่าเขาพูดมาแล้วเราไม่สนใจในสิ่งที่เขาพูด เรานั่งเล่นโทรศัพท์ หรือเรามองเลยไปทางนู้น ถ้าพี่ท้อคุยกับเพื่อนๆ พี่ท้อไม่มองกล้องนะคะ พี่ท้อมองไปทางนู้น คุณก็จะไม่รู้สึกว่ามัน spark กันนะคะ คุณจะรู้สึกว่าพี่ท้อไม่ได้สนใจคุณนะคะนะ เราจะต้องฝึกทักษะตรงนี้ค่ะ ฝึกที่จะมองสบตาคู่สนทนานะคะนะ แล้วก็เขาจะรู้ว่าเราเนี่ยใส่ใจแล้วก็ตั้งใจมีความตั้งใจฟังเขาอะค่ะนะคะ เขาก็จะทำแบบนี้กลับมากับเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราสบตาเขานะคะ และข้อต่อไปนะคะก็คือการที่เราจะต้องตั้งใจฟังเขาอะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะนะคะ ไม่พูดแทรกนะ ฟังอย่างตั้งใจไม่พูดแทรกค่ะ มีการพยักหน้าเป็นระยะระยะนะคะเข้าใจไม่เข้าใจพยักหน้า พยักหน้าเห็นด้วย ถ้าเห็นด้วยนะคะ แล้วก็ให้ทบทวน คำสำคัญของประโยคนั้นๆนะคะ อย่างเช่น พี่ท้อบอกว่า อ๋อ ต้องสบตา ระหว่างนะคะ ต้องสบตาเขาเวลา เราพูดคุยกัน อ๋อ ต้องสบตาใช่ไหมคะ คือพูดย้ำในประโยคสำคัญสำคัญนะคะ นะคะ คือพอเราพูดทบทวนประโยคสำคัญสำคัญแล้วเนี่ย เขาจะรู้ว่า อ๋อ เราตั้งใจฟัง เรารู้ว่า เขาพูดอะไรอยู่ ใช่ไหม ทีนี้เวลาถ้าเกิดสมมุติว่าคุณมีคำถามนะคะ สมมุติว่าคุณมีคำถามหรือคุณไม่เข้าใจนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะพี่ท้อเน้นย้ำขีดเส้นใต้ไว้เลยว่าห้ามปล่อยผ่านค่ะ ซึ่งเราเนี่ย ภาษามันแตกต่างกันใช่ไหม แน่นอนบางทีมันมีคำศัพท์ยากๆมา เราจะไม่เข้าใจค่ะ เราอย่าทำเป็นรู้นะคะ เราต้องถามไปเลยค่ะ เฮ้ย เมื่อกี้คุณพูดว่าอะไร ฉันไม่เข้าใจ ไอ้ประโยคเมื่อกี้ที่คุณพูดอะ ฉันไม่เข้าใจนะคะ ถามตอนที่เขาพูดจบแล้วนะ ฉันไม่เข้าใจ พิมพ์มาให้ฉันหน่อยได้ไหม พิมพ์มาให้ฉันหน่อย ฉันจะเอาไปแปลนะคะ ฉันอยากจะรู้ว่าคุณพูดว่าอะไรจริงๆ เพราะว่ามันจะมีค่ะหลายคู่หลายคนนะคะ ที่มีปัญหากันตรงนี้ค่ะ คือผู้หญิงทำเป็นลักษณะนิสัยเลย คือ โอ้ ทำเป็นว่าเข้าใจ เข้าใจ สรุปสุดท้ายแล้วเธอไม่ได้เข้าใจ นี่แฟนตอนหลังเนี่ย แฟนจะโมโหมากเลยว่าทำไมเธอเป็นคนแบบนี้ ทำไมเธอไม่เข้าใจ ทำไมเธอไม่บอกฉันตั้งแต่ตอนนั้นนะคะ ซึ่งบางทีเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้นะคะ กับการที่เราไม่บอกเขาว่าเราไม่เข้าใจ เขาจะไม่รู้ว่าไอ้ทักษะความสามารถของเราแค่ไหนนะคะ คือถ้าเขารู้นะคะว่าคุณไม่เข้าใจ ครั้งต่อไปค่ะ เขาจะอธิบายนะคะ อธิบายเป็นภาษาอังกฤษง่ายๆให้คุณนะคะ ซึ่งภาษาอังกฤษง่ายๆไหม มีไหม มีค่ะ มันสามารถอธิบายได้ ซึ่งตอนนี้พี่ท้อเรียนภาษาสวีเดนเนี่ย พี่ท้อจะเรียนภาษาสวีเดน วิธีการแปลศัพท์นะคะ จะแปลจากภาษาสวีเดนเป็นภาษาสวีเดน นะคะ คือเป็นภาษาที่ง่ายกว่าเดิม ไม่ใช่เป็นไอ้คำศัพท์ยากๆเนี่ยบางทีเราไม่รู้ แต่นี้มันก็จะแปลเป็นภาษาที่ง่ายนะคะ ก็จะอธิบายให้คุณฟังได้นั่นเองนะคะ แล้วข้อที่5นะคะ ข้อที่5ก็คือการที่ อย่านะคะ วิธีการนะคะ เขาเรียกว่าภาษากายนะคะ ภาษากายคือเวลาเราคุยเนี่ย เพื่อนๆจะรู้สึกยังไง ถ้าพี่ทอพูดคุยทำคลิปแล้วก็กอดอกนะคะ เดี๋ยวพี่ทอนั่งให้ดู กอดอกพูดคุยกับเพื่อนๆแบบนี้ เรารู้สึกว่าอึดอัดเนาะ เรารู้สึกว่าพี่ทอไม่เปิดเผย เรารู้สึกว่าพี่ทอเนี่ยมีอะไรกักๆอยู่ข้างในใช่ไหม เรารู้สึกได้ค่ะ คือวิธีการนะคะ อย่านั่งอย่างนี้ อย่านั่งกอดอก วิธีการกอดอกเนี่ยภาษากายคือการที่เราไม่เปิด เราไม่เปิดเผย เราก็ดูได้อีกเหมือนกัน <laughs> ถ้าผู้ชายเขานั่งกอดอกคุยกับคุณแบบนี้ คุณก็ดูได้เหมือนกันว่าเขาก็ยังไม่เปิดกับคุณเท่าที่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นนะ วิธีการก็คือนั่งสบายๆ เป็นตัวของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ เป็นนั่งสบายๆ ทำตัวให้สบายๆ คุ้นเคยกับเขาให้มากที่สุดนะคะ ทำตัวให้ใกล้เคียงกับเขามากที่สุด ให้รู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกัน มันจะง่ายนะคะ ยิ่งเวลามาคุยกัน มาเจอกัน มาเดทกัน พี่ทอเข้าใจว่าทุกคนตื่นเต้นนะ บางทีคุณอาจจะเผลอกอดอกนะคะ อันนี้ไม่โอเคนะคะ หรืออย่างนะคะ เวลาถ้าคุณไปเดทกับเขาแล้วนะคะ แล้วนะ วิธีการอย่างหนึ่งที่พี่ท้อจะบอกให้คุณฟังนะคะ คือการที่เราจะเข้าไปอยู่ในชีวิตใครได้สักคนหนึ่งเนี่ย เรื่องอาหารสำคัญค่ะ อย่าปฏิเสธอาหารของเขาค่ะ อย่าปฏิเสธอาหารของเขาเพราะอะไรนะคะ การที่เรานะคะปฏิเสธ คือพี่ท้อเห็นหลายคนแล้ว คือเราเนี่ยจะค่อนข้างที่จะ เขาเรียกว่าโลกแคบพอโลกแคบก็คือเราไม่ลองเราไม่ชอบลองบางคนเป็นคนไม่ชอบลองเลยนะคะฝรั่งก็เป็นบางคนก็จะเป็นไม่ลองเลยอาหารไทยไม่ลองไม่เอา ไอ้แบบนี้ค่ะมันจะเข้าถึงกันยากนะคะเพื่อนรู้ไหมคะพี่ทอเนี่ยจริงๆพี่ทอเนี่ยชีวิตพี่ทอเนี่ยไม่ได้อยู่บ้านเกิดนะคะไม่ได้อยู่บ้านเกิดพี่ทอเนี่ยไปใช้ชีวิตอยู่ทางใต้ ไปอยู่ใช้ชีวิตอยู่ที่ภูเก็ตนะคะเป็นเวลาเกือบ20ปีนะคะแล้วพี่ทอเนี่ยทำตัวกลมกลืนยังไงกับคนที่นั่นวิธีการหาเพื่อนนะคะหรือวิธีการที่เรามามีเพื่อนที่นี่นะคะพี่ทอจะบอกเลยนะคะเขาที่ว่ามาอยู่ที่ต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เป็นคนอีสานนะคะส่วนใหญ่เลยนะคะเป็นคนอีสาน แล้วคนที่เนี่ยเวลามาเจอกันความชอบอาหารของเขาก็คือส้มตำปลาร้าใช่ป่ะทีนี้ พี่ทอเนี่ย ด้วยความที่การที่ใช้อาหารเนี่ยเข้าไปมาเป็นตัวเชื่อมในการเข้าหาผู้คนเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่ดีเวลาเขากินกันเนี่ยเราไม่ได้แสดงท่าทีรังเกียจเลยแล้วเรา enjoy กับอาหารของเขาด้วยอันนี้คือข้อดีอย่างหนึ่งของตัวพี่ทอเองนะคะที่เรามีความยืดหยุ่นสูงนะคะแล้วก็เราเป็นคนที่ปรับตัวง่ายในการกินนะคะ พี่ทอคือเพื่อนๆหลายคนเนี่ยจะประทับใจในกับการที่พี่ทอไม่ได้รังเกียจอาหารของเขานะคะพี่ทอมีความชอบด้วยซ้ำไปนะคะเขาแกงเห็ดให้กินเขาทำอ่อมเขาเรียกว่าอะไรนะหมกหน่อไม้ใช่ไหมคือพี่ทอเนี่ยหลายอย่างพี่ทอมาฝึกกินที่นี่มาหัดกินที่นี่กับเพื่อนคนอีสานที่นี่นะคะซึ่งพี่ทอชอบนะคะเป็นความชอบนะเป็นคนที่ชอบอะไรได้ง่ายนะคะแล้วก็ปรับตัวได้ง่ายตอนสมัยพี่ทอไปอยู่ใต้ช่วงแรกๆแม่พี่ทอก็จะต้องส่งพริกแกงจากทางกรุงเทพเนี่ยค่ะส่งไปให้พี่ทอกินนะคะหลังๆพี่ทอก็ติดค่ะติดแกงใต้ติดรสชาติของคนใต้ติดความเผ็ดนะคะของคนใต้คือเป็นคนที่ชอบกินนะคะแล้วก็มาที่นี่เราก็ฝึกที่จะชอบที่จะกินอาหารของประเทศนี้ประเทศสวีเดนซึ่งไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะไม่ได้มีปัญหาสำหรับพี่ท้อเลยนะคะอันนี้คือ คุณสมบัติอย่างหนึ่งค่ะของคนที่จะ ไปอยู่มาเป็นเมียฝรั่งนะคะคือกินอยู่ต้องง่ายต้องปรับตัวยืดหยุ่นได้สูงนะคะเป็นข้อดีของคุณนะคะถ้าคุณมีก็ดีนะคะคุณจะไม่ลำบากตัวเองนี่แหละเพราะว่าถ้าคุณมีความลำบากในเรื่องอาหารการกินเนี่ยบางทีมันจะมีปัญหาต่อชีวิตคู่ได้เหมือนกัน นะคะแล้วอีกหนึ่งอย่างนะคะ คือการที่เราจะต้องนะคะจริงใจค่ะจริงใจและจากใจด้วยเท่านั้นนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมาทั้งหมดนี้ถ้าไม่มีจริงใจที่มาจากใจเนี่ยก็คือจะไม่มีความหมายอะไรเลยนะคะคือการที่เราทำทุกสิ่งทุกอย่างออกมาจากใจของเรานะคะออกมาจากความเป็นของเรานะคะการที่เราไม่ได้ฝืนกินอาหารของเขาอะพี่ทอไม่ได้ฝืนใจที่จะชอบอาหารอีสานคือพอมา มาเรียนรู้ที่จะกินนะคะพี่ทอก็จะบอกเลยว่าเราชอบของมันชอบจริงๆชอบจริงๆมีความชอบจริงๆนะออกมาจากใจไม่ได้เสแสร้งนะคะคือพี่ทอจะบอกว่าในช่วงแรกนะคะเวลาที่คุณทำแบบนี้นะที่พี่ทอแนะนำมาข้างต้นเนี่ยแล้วคู่สนทนาของคุณเนี่ยยังไม่เปิดใจนะคะใหม่ๆเขาอาจจะยังไม่ได้เปิดใจ 100% มันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะเขาอาจจะยังไม่ได้ไว้วางใจคุณมากนักนะคะแต่ถ้าคุณทำตามคำแนะนำไปแล้วคุณจะสามารถสังเกตปฏิกิริยาโต้ตอบของเขากลับมาได้ค่ะจากภาษากายนะคะว่าเขาเริ่มเปิดกับคุณแล้วหรือยังก็ด้วยจากการที่เราทำกับเขาไปอย่างนี้แหละค่ะเช่นเรายิ้มไปให้เขาเขายิ้มกลับมาให้เราเขาสบตาเรานะคะเขาจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบกลับมานะคะหรือการที่เขาถามกลับมาหาเราบ้างนะคะไม่ใช่เป็นเราเป็นฝ่ายถามเขาอย่างเดียวเขาจะสนใจที่จะถามคุณกลับมาบ้างว่าแล้วคุณล่ะชอบอะไรแล้วคุณล่ะนะคะมีความรู้สึกยังไงเวลาลูกคุณดื้อเวลาลูกคุณ ไม่ได้ดั่งใจแบบนี้คุณรู้สึกยังไงหรือว่าคุณรู้สึกยังไงเวลาคุณมีปัญหาครอบครัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเริ่มป้อนคำถามให้กับคุณกลับมานะคะแล้วก็ปฏิกิริยาที่3ก็คือเขาก็จะเริ่มที่จะพยักหน้าโต้ตอบกับคุณเหมือนกับที่คุณทำเนี่ยแหละค่ะคุณก็สามารถที่จะดูได้นะคะเขาเริ่มที่จะสบตาพูดคุยกับคุณมากขึ้นนะคะสนใจคุยกับคุณมากยิ่งขึ้นอันนี้คือสัญญาณที่จะบอกได้ค่ะว่าเขาเริ่มที่จะเปิดกับคุณแล้วก็น้ำเสียงโทนเสียงของเขาก็จะเริ่มที่จะซีเรียสจริงจังกับคุณมากขึ้นนะคะคือวิธีการน้ำเสียงโทนเสียงที่จริงจังคืออะไรวิธีคือโทนเสียงที่ต่ำค่ะโทนเสียงที่ต่ำเวลาเราคุยกันไปอยู่เนี้ยเวลาคุณสังเกตไหมเวลาถ้าจะคุยเรื่องซีเรียสอะไรกันสักหน่อยเนี่ยเราจะเริ่มลดเสียงโทนเสียงมาเป็นเสียงต่ำแล้วนะคะ โทนเสียงเนี่ยจริงๆเราคนเราเนี่ยมีหลายโทนเสียงนะเวลาเราคุยเรื่องสนุกๆเราก็จะเป็นน้ำเสียงแบบสดใสร่าเริงปกติอย่างนี้ใช่ไหมแต่เวลาเราจะคุยเรื่องซีเรียสน้ำเสียงเราก็จะเริ่มปรับให้มันทุ้มลงนะคะทุ้มลงแล้วก็เป็นระนาบที่แบบว่าคือผู้ฟังอ่ะมันจะแบบว่ารู้สึกน่าเชื่อถือน่านับถือนะคะ สิ่งสำคัญในการพูดคุยอีกอย่างนะคะเพื่อนๆอย่าลืมนะคะที่จะตื่นเต้นแล้วก็สนุกไปกับเรื่องราวของเขานะคะหลายๆอย่างนะคะขอบคุณเขาได้ค่ะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นมุมมองที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนนะคะเหมือนที่เพื่อนๆขอบคุณพี่ทอนี่แหละค่ะเหมือนที่เพื่อนๆบอกว่าเอ้ยขอบคุณนะคะที่เปิดโลกทัศน์มุมมองใหม่ทัศนคติใหม่ให้กับเพื่อนๆนะคะเพื่อนๆสามารถเอาตรงนี้ไปพูดกับแฟนได้เหมือนกันอย่างกรณีเช่นการที่บางทีเขาอาจจะแนะนำเรื่องการเลี้ยงลูกให้คุณนะคะหรือว่าเช่นลูกคุณมีปัญหาหรืออะไรเงี้ยแล้วเขาบอกคุณมาแล้วคุณก็อาจจะบอกว่ามันเป็นไอเดียที่ดีนะฉันไม่เคยคิดมาก่อนเลยนะว่าเราสามารถทำแบบนี้กับลูกเราก็ได้ด้วยหรือว่าการที่เราทำยังไงให้เรารู้สึกไม่ทุกข์ในชีวิตหรืออะไรเงี้ยค่ะทำให้ชีวิตคิดบวกได้อะไรเงี้ยก็ขอบคุณเขาไปค่ะเขาจะรู้สึกดีกับการที่ เขาได้ช่วยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีขึ้นมานะคะ คือการที่เราสามารถเข้าไปพึ่งพาทำเขารู้สึกว่าเขาได้ช่วยอะไรเราบางอย่างเนี่ยเขาก็จะรู้สึกดีนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องนั้นจะเป็นเล็กน้อย หรือว่ามันจะใหญ่โตมีความสำคัญมากน้อยกับคุณ คุณก็ขอบคุณเขาไปค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ ในการพูดคุยที่จะทำให้เขารู้สึกดีนะคะ รู้สึกดีกับคุณ นี่ค่ะก็จะเป็นจุดเริ่มต้นที่คุณจะสามารถ จะสร้างนะคะโลกของคุณทั้งคู่ได้แล้วนะคะ หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์ตรงนี้มันต่อกันติดแล้วนะคะ มันเชื่อมต่อกันได้แล้ว คุณก็จะสามารถสร้างโลกของเราได้โลกของเราก็คือการที่สร้างเขาเรียกว่าความประทับใจนะคะ ก็คืออันนี้ก็คือจะเป็นขั้นตอนต่อไปในการที่คุณจะต้องหามาทำให้ได้แล้วบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าไอ้เจ้าตัว rapport เนี่ยคุณสร้างมาได้ คุณสามารถสร้างมาได้ แต่คุณสามารถทำลายมันได้ด้วยเหมือนกัน ถ้าคุณนะคะทำอะไรนะคะ หยุดทำอะไรที่กล่าวมาแล้วข้างต้นนะคะ มันสามารถที่จะชะงักได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ พยายามทำมันออกมาจากใจค่ะ คุณจะได้ไม่ต้องฝืนนะคะ ไม่ต้องฝืน ถ้าชอบไม่ชอบอะไรพูดคุยกันหาความเหมือนไอ้ที่ความเหมือนเอาตรงนั้นมาสานต่อดีกว่า อะไรที่ไม่เหมือนก็ยอมรับว่ามันไม่เหมือนนะคะข้อสำคัญเลยนะคะ หาทางลงให้ได้หาเรื่องที่จะคุยกันให้ได้ให้มันเหมือนกันดูซิตรงไหนมันจะต้องมีสักจุดหนึ่งแหละนะที่ว่ามีความเหมือนกันนะคะนะแล้วชีวิตของคุณนะคะคุณจะสามารถที่จะไปต่อกันได้แน่นอนพี่ทอก็คุยกับคุณจรเหมือนกันนะคะคือจุดแรกที่เราเข้ามาพูดคุยกันเนี่ยคือเรามีความเหมือนกันมากมีความเหมือนกันมากเรารู้สึกว่าคุยกันแล้วมันไม่มีใครเหมือนกับคนคนนี้นะคะเพราะว่าพอคุยกับคนคนนี้แล้วเรารู้สึกสบายใจแล้วรู้สึกว่ามันใช่นะคะทำไมเขาเข้าใจเรานะคะในขณะที่คนอื่นเขาอาจจะสนใจคุณมากกว่านี้แต่ว่าเขาไม่ได้เข้าใจคุณอย่างลึกซึ้งเลยนะคะเนี่ยค่ะคือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆค่ะที่พี่ท้อนำมาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะลองนำไปใช้กันดูนะคะแล้วถ้าได้ผลยังไงเอามาบอกเล่าให้พี่ท้อฟังบ้างด้วยนะคะถ้าชอบคลิปนี้นะคะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้ฟังด้วยกันนะคะเราจะได้มีวัตถุดิบดีๆนะคะในการที่เราจะมาใจใครสักคนนะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะบ๊ายบาย